กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขัน PK ทีมนะคะ วันที่ 8 สามารถส่งค่านิยม 50,000 แต้มนะคะ ให้กับชื่อป้ายทีมที่คุณชื่นชอบ ก่อน 16 นาฬิกาของวันนี้เท่านั้นนะ ห้ามส่งหลังจากนี้เป็นอันขาด ไม่อย่างนั้นจะไม่ได้รับป้ายแล้วนะ ใครที่ไม่รู้จะเปย์ป้ายไหนนะคะ ในอันดับเนี่ยจะมีทั้งของทีมไทยแล้วก็ต่างชาติ สามารถไปไล่เปย์กันได้นะ ชอบป้ายชื่อไหนนะคะ ก็ไปส่งไก่ให้กับทีมนั้นๆได้นะ ก่อนเปย์ก็ดูดีๆนะคะว่าเขาเป็นเจ้าของชื่อทีม หรือว่าชื่อป้ายที่เราจะเอาไหมด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ @gastopUp อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ วันนี้ก็มีในทางด้านของกล่องสุ่มใหม่เข้ามานะคะ ราคาอยู่ที่ 10 กล่อง 540 UC ซึ่งเป็นของครบรอบปีนะคะ ซึ่งเขาเอามาวนอีกครั้งหนึ่งนะ ใครที่ยังไม่มีก็สามารถมาสุ่มรับของรางวัลกันได้นะคะ รอบนี้มีกล่องทองด้วยนะคะ จะเป็นกล่องที่สำหรับเวลาเราสุ่มได้เนี่ย สามารถเลือกรับของแรแดงได้ตามนี้เลยนะนอกจากนั้นก็นำสกินปืนโจ๊กเกอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น M4 นะคะ แล้วก็สกา รวมไปถึงของอัปเกรดอื่นๆด้วยนะคะ กระทะ UMP นะ อันนี้จะเป็น UMP เปียโนนะคะ ที่ไม่ต้องทำการอัปเกรด ก็จะมีทั้งคิวฟรีแล้วก็กล่องศพด้วย รางวัลการันตีการสุ่มนะ ครั้งที่ 10 เนี่ยจะลุ้นเป็นของชมพูหรือว่าของม่วงนะ 20 แล้วก็ 30 เนี่ยจะเป็นของชมพูนะคะ แล้วก็เมื่อสุ่มครบทุกๆ 50 กล่อง จะมาลุ้นรับของรางวัลตามนี้เลยของอัปเกรดชมพูนะคะ เมื่อได้ซ้ำจะได้ท้าย 3 ชิ้น ส่วนม่วงเนี่ยจะได้ท้ายเพียงแค่ 1 ชิ้นเท่านั้น เรามาสุ่มกันดีกว่านะ ที่จะสุ่มทั้งหมด 100 กล่องนะคะ การันตีชิ้นแรกเป็นของชมพูนะ อย่างที่บอกไปนะ ชิ้นแรกจะเป็นม่วงหรือชมพู ชิ้นที่2นะคะ เป็นของชมพู เป็นกระทะนะคะ ชิ้นที่3 เป็นกระเป๋า ซึ่งจะบอกว่าทั้ง3ชิ้นนี้มีหมดแล้ว40 ผ่านไป 50 แล้วนะ ที่ห้อย เครื่องประดับตัวป่วน 60 แล้วนะ สกินมอไซค์ จ็อกเกอร์ 70 ได้เหมือนไม่ได้ เพราะว่ามันมีแล้ว ไปต่อ กระเป๋าโจ๊กเกอร์นะคะ 80 ได้เศษท้ายมาอีก 2 ชิ้น 90 แล้วเนี้จะซ้ำอีก เศษท้ายอีกหนึ่ง เศษนี้ได้มาถึง 10 ชิ้นแล้วยัง 10 สุดท้ายนะคะ 100 กล่องพอดีแหละ ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวจะมาสุ่มครบ 50 กล่องนะคะ ได้ 2 ครั้งเลยนะ ขออย่าได้สีสเปรย์ก็พอนะ ขอเหอะ 100 กล่องผ่านมานี่สุ่มเหมือนไม่ได้สุ่มเลย ได้เศษได้ 2 ชิ้น อีก 1 ครั้งนะ ก็ยังดีนะ โอเค สรุป สุ่มไปทั้งหมด 100 กล่อง ได้เศษท้ายแล้วก็ได้ท้ายมาอีก 3 ชิ้นใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีชุดชมพูที่ยังไม่มีนอกนั้นมีหมดแล้วนะ ยังไงก็ลองไปสุ่มกันดูนะ และตอนนี้ทุกคน คนที่แบบว่ากำลังรอโปรโมชั่นเติมเงินกลับมาแล้วนะคะ เติมเงินจนครบ 36,000 UC สามารถรับของรางวัลตามนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นในทางด้านของ UC นะคะ หินแดง เศษท้ายนะ ท้าย แล้วก็รวมไปถึงกล่องลุ้นรับ UC นะคะ ซึ่งมีมูลค่าตั้งแต่ 1,200 UC ขึ้นไปจนถึง 6,000 เลย ส่วนมากก็จะได้ประมาณ 2,000 3,000 นะ และสำหรับการเติมนะคะ ก็แพ็คใหญ่เนี่ย แพ็คใหญ่สูงสุดหากเติมในเกมเนี่ย ราคาค่อนข้างแพงมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบ Android และ iOS ราคาจะอยู่ที่ 3,000 อัพนะคะ ซึ่งเวลาได้มาเนี่ย UC ที่เราได้มาทั้งหมดจะได้ 8,100 ใช่ไหม แต่ UC ในโบนัสเติมเกมนะคะ 2,100 เนี่ยเขาจะไม่นับรวมนะ เขาจะนับเพียงแค่ 6,000 แต้มเท่านั้นนะคะ แบบของหูขี้อันนี้นะ หูขี้เติมแพ็ค 8,100 UC มานะคะ ก็จะได้รับเพียงแค่ 6,000 แต้มเท่านั้น และทาง Gas Top Up นะคะ เขามีโปรโมชั่นเติมเงินจนถึงวันที่ 21 นะคะ แพ็ค 8,100 UC เนี่ย ราคาเพียง 2,679 บาทเท่านั้นนะ สามารถไปเติมได้ที่ Line at Gas Top Up นะคะ ฝากด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ฝากป้ายเนมด้วยนะคะ อันดับที่ 5 ตอนนี้นะ